เพราะฉะนั้นเวลาเขาให้เขาจะให้เบา อันนี้แบบชาวบ้านร้องนะลูกอันนี้สายชาวบ้านถ้าเป็นสายนาฏศิลป์ฮ่าให้รีบเลย แล้วคนร้องถึงจะร้องต่อสังเกตไหมคะแล้วก็เพลงเรือวรรคหลังวรรคหลังวรรคที่สองเสียงจะต้องสูงขึ้นเพราะลูกคู่รับห้า เหมือนเรืออย่างนี้ลงคลื่นวืบ ห้า เสียงเข้าใจปะ แต่ถ้าเป็นเพลงฉ่อยวรรคหลังลงต่ำเพราะลูกคู่ก็ทุ้มว่า น้อยแม่ทาทาเห็นไหม <laughs> จำได้แล้วทีนี้ ได้ไหมทำนองมันคล้ายๆกันต้องขึ้นเพลงให้ถูกก็จะร้องได้นะ เออเออ เออ อ้าว เดือน11น้ำนองก็เดือน12น้ำสองพี่ก็เข็นเรือลง หน้าตาตั้งใจ ไม่มันก็จะประชันกับน้องก็ กระเทิกเกิกกอง ร้องท่าใครนอใครแน่ที่แม่เพลงเรือให้เรามาวัดกันคนละเงือ เถินนาเรือของพี่มันทู่อยากสู้ เรือน้องเอาช่วยพี่คลำนำลอง หน่อยนะ ลองน้ำถ้าน้องก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์พี่ขอถามงามคิด เพียงค่าถ้าเรือจอดแต่ละทีคงมีค่าจอดร้องถามไม่งามปลอด เรื่องราคาพี่จะจอดเฉยเฉยเอาหัวเกยกอยา จอดค่อยๆแล้วก็ถอยออกมาเอาหัวเกยไปหน่อยเราพี่ก็ถอยออกมา นอกจากคิดค่าท่าเท่าไร เอ่ยนอกจากคิดค่าท่า เอ้ยเท่าไรเอ่ย
เอา หัวเคย
ไปหน่อยแล้วก็ถอยออกมาเอาไปหน่อยไปหน่อยแล้วก็ถอยออกมา นอกจากคิดค่าท่า
คิดค่า
ค่าท่าเท่าไหร่เอ่ยเอา เอา
เชียบ
เออ
เชียบ
น่ารักไหม คิดเท่าไหร่จ๊ะ เดี๋ยวมีเพลงในนี้เดี๋ยวมีตอบก็มีลำตัดด้วยลำตัดเมื่อปีก่อนรู้สึกจะให้ร้องอันนี้นะคะพรึมพรึมโจ้เนี่ยแต่งให้น้องใหม่เขาประกวดดาวเดือนของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมีสมาชิกของคณะนี้คณะเดียว 5,000 คน แต่ละกลุ่มทั้งหมดเลย30 คู่ จะร้องลำตัดทั้งหมดในบนนั้นนะ สนุกมาก สนุกจริงๆเลยอ่ะปีนั้นสนุกสุดๆเลยอ่ะให้เขาร้องกันนะบางคนออกมาเป็นแรป <laughs> ก็ฮาดีพรึมพรึมเจาะพรึมพรึม เจอสาวสะพรึมมาจะซึมทำไม
พึมโจะพึมพึมเจอสาวสะพึมจะซึมทำไม
จะ สวยแท้นะแม่คุณ
สวยแท้แม่คุณ
แม่เนื้อละมุนทำบุญแต่อะไรชาชา
พึมโจะพึมพึมเจอสาวสะพึมจะมัวซึมทำไม พึมพึมโจะพึมพึมเจอสาวสะพึมจะมัวซึมทำไม
สวยแท้นะแม่คุณเอ้ยสวยแท้นะแม่คุณ
แม่เนื้อละมุนทำบุญด้วยอะไร
จ้าจ้า เจาะ
พึมพึมเจอสาวสะพึมมัวซึมทำไม พึมพึมโจะพึมพึมเจอสาวสะพึมมัวซึมทำไม
สวยแท้นะแม่คุณเอ้ย
สวยแท้แม่คุณ
แม่เนื้อละมุนทำบุญแต่อะไร ต้องมี สวัสดีรอบที่สองครับพี่น้องหนุ่มสาวแหมหรือแหมนะ เด็กวัยปัจจุบันนี้ก็ร้องแหมกันหมดแล้ว แหมแค่เหลือบเห็นดาวมันร้อนเผากำดาวไหล มากัน9 คนหน้ามนช่างสวยมากเห็นแล้วเปรี้ยวปากนึกอยาก <coughs> อยู่ใกล้ ขยับเข้าไปอีกนิดก็อยากสะกิดแต่ไม่กล้า ผู้ชายต่อ จึงส่งสายตาชวนมาสู่ซากับวัยใส พี่เห็นแล้วหิว ใหญ่โตโชเน้นแหมม อยากเห็นถึงเนื้อใน เลยส่งเซ็กส่งซิกไปให้เห็นเธออายยืนอา <laughs> เพียงพี่สบตาซึ้งมันสั่นไปถึงลำไส้ ว่าน้องสาวจ๊ะน้องสาวจ้า ผ่าตัดมา หรือเปล่านั้น หน้าก็เด้งอกก็ดันเห็นแล้วมันปั่นป่วนใจชัดจ้าพึมพึมโตพึมพึม
ซึมทำไม
พึมพึมโตพึมพึมเจอสาวสะพึมมาจะซึ ทำไมสวยแท้ เอ้ยสวยแท้นะแม่คุณแม่ละบุญทำบุญแต่อะไรจ้าจ้า
ตึมตึมโต๊ะตึมตึมเจอสาวตึมมาซึมทำไม ตึมตึมโต๊ะตึมตึมเจอสาวตึมมาซึมทำไม สวยแท้นะแม่คุณ สวยแท้นะแม่คุณ ละบุญทำบุญด้วยอะไร
อย่าลืมนะ <laughs> สำคัญมากเลยตอนท้ายเสียงเนี่ย <laughs> เห็นไหมอาจารย์ก็เคยสอนใช่ไหมปริภาษาปริอะน้ำเสียงอะ ไม่ใช่ปริภาษา หางเสียงสำคัญ ผู้ชายผู้หญิงแล้วทิ้งอะ บอกว่ายังไงแล้วลืมทิ้งทิ้งโจ๊ะทิ้งทิ้งเจอหนุ่มหน้าลิงหน้ายิงละให้ตายอะ
ทิ้งทิ้งโต๊ะทิ้งทิ้งเจอหนุ่มหน้าลิงหน้ายิงให้ตาย
ล้อหล่อเชียวน้องพ่อคุณ
ล้อหล่อเชียวน้องพ่อคุณ
จะแผ่ส่วนบุญให้พ่อคุณใกล้ตายจ้าจ้า
ทิ้งทิ้งโต๊ะทิ้งทิ้งเจอหนุ่มหน้าลิงหน้ายิงให้ตายทิ้งทิ้งโต๊ะทิ้งทิ้งเจอหนุ่มหน้าลิงหน้ายิงให้ตาย
ล้อหล่อเชียวน้องพ่อคุณ
ล้อหล่อเชียวน้องพ่อคุณ
จะแผ่ส่วนบุญให้พ่อคุณใกล้ตาย พอแล้วปากคมสำคัญอย่าพูดให้มันเกินควรนะเห็นไหมเห็นไหมผู้หญิงเราต้องนะ ถึงได้อยู่เป็นคืนกึกนี้ไง พูดจ้อก่อกวนมาลามลวนร่างกายว่าเหลือบเห็นดาวแม่ร้อนเผาแล้วหรือพี่โอ้พ่อน้องในฝี ปากดีว่าอยากได้ฝีปากอะมันแถบกัน <laughs> พอเห็นแล้วหิวรักติ้วมาให้เห็นสมัยนี้ไม่มีเน้นเพราะปากเหม็นล้าสมัยนี่เห็นไหมเราต้องใส่ไปเยอะๆพวกเราสาวรุ่นใหม่เราคิดได้คำเดียวัฒนธรรมนำชี้รักษาความดีหญิงไทย แถมมาส่งเซ็ก นี่มุกเด็กประถมสี่ดาวเด่นอย่างฉันนี้ต้องเป็นคนดีมีรายได้ เรียนให้จบค่อยพบกัน ได้รู้ว่าดันหรือเด้ง <laughs> ทำท่าด้วยสินสอด10 ล้านเท่านั้นเองพิสูจน์เพลงแจ้งใจจ้าจ้า
ทิ้งทิ้งโต๊ะทิ้งทิ้งจะหนุ่มหน้าลิงหน้ายิงให้ตายทิ้งทิ้งโต๊ะทิ้งทิ้งจะหนุ่มหน้าลิงหน้ายิงให้ตาย
ล้อหล่อ
น้องพ่อคุณ
ล้อหล่อ
น้องพ่อคุณจะแผ่ส่วนบุญ
ให้คุณใกล้ตาจ้าจ้าทิ้งทิ้งโต๊ะทิ้งทิ้งจะหนุ่มหน้าลิงหน้ายิงให้ตาย
ทิ้งทิ้งโต๊ะ
จะน้องขอบคุณค่ะ แต่ส่วนบุญให้กับคนไกลตาย คุณค่าเพลงพื้นบ้าน เบิกบานนะคุณพี่ บันเทิงใจนะคนดีสนุกสนานด้วยสีรู้ไหมที่ไพเราะลึกซึ้งเข้าถึงอารมณ์ถ้อยคำเหมาะสมเป็นเครื่องสื่อบันเทิงใจ สองให้การศึกษาทั้งทางตรงทางอ้อมสอนละมุมละม่อมสอนละเมียดละไม สามระบายอ้าวเฮ้ยนี่เราร้องเหรอสามระบายความทุกข์อยากจะพูดกันไม่ให้หมดช่วยเรื่องเก็บกดเหนื่อยล้าเคร่งเครียดและอะไรต่อมีอะไรอะ <laughs> หมดไหมหมดยัง
หมดแล้วจะลง
4 1 2 3 4จะลงวัฒนธรรมสถาบันและแบบแผนภาษาแป่นแล่นมันได้ไหมเนี่ย <laughs> จะมั่วกันใหญ่อะห้าเป็นสื่อมวลชนวิพากษ์วิจารณ์กระจายข่าว เพลงพื้นบ้านของเรา คุณค่ามากมาย เอาไม่รับล่ะ ทิงทิงโจ๊ะทิงทิง หน้าหญิงให้ตายโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะทิงทิงโจ๊ะทิงทิงหน้าหญิงให้ตายล้อหล่อ ล้อหล่อ จะแผ่ส่วนบุญนะคุณใกล้ตาจ้าจ้า พอ ลูกใหญ่เจ้า เพลงพื้นบ้านหนึ่งส่วนที่หนึ่งเป็นวรรณกรรมมุขปาฐะใช่ไหมคะเนื้อหาก็มีคุณค่าเป็นอาหารสมองกระจกส่องสังคมได้ใช่ไหมภาษาก็สร้างสรรค์นะคะ อีกส่วนหนึ่งเพลงเป็นการแสดงด้วยฉะนั้นในตัวของเพลงพื้นบ้านมีสองส่วนอยู่ในตัวเดียวกันด้วยฉะนั้นเวลาที่การแสดงเนี่ยต้องใช้การแสดงออกต้องใช้กลวิธีทั้งหลาย เพลงมันก็เลยมีชีวิตชีวา และที่สำคัญเนี่ยลักษณะเด่นของเพลงคือความสดใหม่ ยิ่งถ้าเราร้องสดๆได้คนก็ยิ่งสนใจใช่ไหมเมื่อกี้สนใจไหมล่ะ <laughs> ใช่หรือเปล่า <laughs> อ่ะจ้ะ นี่อีแซวทรงเครื่องพระเวสสันดรได้ข่าวเอามาฉายแล้วใช่ไหมฉายยัง อ๋อห้องนี้ยัง อ๋อเหรอ เหรอคะเดี๋ยวเราเอามาฉายนั่นพระเวสสันดรเพลงทรงเครื่องเพลงอีแซวนะคะอันนี้เป็นรุ่นสองแล้วรุ่นแรกรุ่นนี้ ใช่ไหมรุ่นกลางนี่แล้วนี่รุ่นสองแล้ว
ฉากอลังการมากเลย
ที่ศิริราชค่ะ
ฉากสวย
งานเทศทศชาติ แต่น่าเสียดายว่าปีนี้สมเด็จไม่ได้เสด็จ ทรงประชวรเนาะนี่นะคนก็มาดูกัน
เพราะสีแก่จังเลย
ที่จริงมัสซีอ่ะเพราะมากนะใครแต่งก็ไม่รู้ คือของเดิมเนี่ยเป็นของคุณพ่อสมบูรณ์สุพรรณยศเนี่ยอย่างที่อาจารย์โอที่อาจารย์สมบัติอาจารย์โอฬารร้องเนี่ยเป็นของพ่อนี่พ่อเป็นผู้ชายพ่อก็จะจำเพลงผู้ชายค่ะ เพลงผู้หญิงอย่างเพลงมัสซีเนี่ยไม่มีเลย พี่บัวก็เลยแต่งเดี๋ยวให้ร้องให้ฟังจำได้ไหม เอาจะฟังตอนนี้ไหมซึ้งมากเลยนะ
เอาเลย
เดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามีอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเอามาหรือเปล่าถ้าเอามาก็มีรูปเขาด้วย ส่วนอีกอันนึงอันนี้ลำตัดละครชีวิตร้องในงาน เกษียณของอธิการบดีของหอการค้าไทย ให้ก็เขามีคนบอกว่าอยากให้แต่งประเภทที่เป็น เรื่องอย่างเงี้ยแล้วเขาจะไปร้องเอาไปเล่นเป็นส่วนหนึ่งของละครเวที ก็เลยแต่งแบบเนี้ย ชีวิตคือละครทุกบททุกตอน สังวร ระวัง โลดแล่นกันหลากลีลา โลดแล่นกันหลากลีลา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเริ่มแล้วลาเอวัง ไม่ต้องร้องเนาะเอาแค่ฟัง ชีวิตคือละครหลายตอนครื้นเครง หลายตอนคร่ำเคร่งทุกรุมคลุมคลั่ง บางฉากชีวิตพลาดผิดวุ่นวาย บางฉากร้องไห้ บางฉากร้ายขึงขัง
ปิดระเบิด
ปิดม่านการแสดงปิดแสงปิดไฟ ปิดแล้วก็เปิดใหม่แสดงได้โด่งดัง การแสดงผ่านไป ความประทับใจ ยังเปี่ยม ผู้แสดงยอดเยี่ยมฝีมือเปี่ยมพลัง ทิ้งทิ้งโจะ
คนละอย่างกันคน
ชีวิตวนเวียนหมุนเปลี่ยนตามเวลาขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นหน้าลงหลังฉากชีวิตเปิดปิดหมุนเปลี่ยนนักแสดงหมุนเวียนเปลี่ยนบทบาทวาดหวังเวทีชีวิตลิขิตคุณค่าผู้ชมสมปรารถนาก็หมายว่าสมหวังบทบาทชีวิตชวนคิดครวญใคร ดีร้ายอย่างไรก็ทิ้งไว้เบื้องหลังหนักและเหนื่อยเพียงไร แสดงไป ไม่ลา แต่พอถึง เวลาก็ต้องเอ่ยว่าเอ วัง หนูยังจะร้องไห้เลย อธิการท่านไม่ร้องแต่ภรรยา <laughs> ละครเวทีท่วงทีเรารู้เท่าละครชีวิตบางทีเขา อำนาจเราไม่ขลังละครเวทีแสงสีชุกชีละครชีวิตมันไร้ขีดคาดหวังละครเวทีจบแล้วมีแง่คิด ละครชีวิตมันมีชอบมีชังชีวิตคือละคร หลายตอน สอนตัว กรรมดีกรรมชั่วชีวิตตัวไม่จีรัง ปรบมือได้นะ ไหนลูกอันนะ ทีนี้เพลงพื้นบ้านเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งใช่ไหมจ๊ะก็มีความ ประณีตมีเสน่ห์ของศิลปินอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะฟังอยู่ <laughs> คือแบบว่าหนูรู้อยู่แล้วนะเข้าใจอันนี้ให้ดูภาพดีกว่าเล่ากันสู่กันฟังนี่เดินตามรอยครูครั้งที่4เอานายโยงมาเล่นเป็นพระโยคี แม่ขวัญจิตเป็นผีเสื้อดูไหมหนูเปิดไปดูได้ในไทยโชว์ค่ะออกอากาศ 22-29 กรกฎาคม 53 เข้าไปเปิดดูก็จะเห็นนะ ใน YouTube มีไหมYouTube ก็มีหนูไปเปิดดู YouTube นะ YouTube เราเยอะ ก็แรกๆนี่จะเป็นศิษย์รุ่นกลางออกตอนนั้นนะอาจารย์สมบัติติดราชการรบที่ไหนก็ไม่ทราบ
มาไม่ได้
สมรภูมิปั่นป่วนมาไม่ได้นะคะเสียดายอันนี้นี่พระโยคีกับแม่ขวัญจิตเป็นนางผีเสื้อที่น่าสงสารนะคะอาจารย์ขา ซึ้งมากเราอยู่ข้างๆโรงนะร้องไห้อะพวกเราเนี่ยร้องคือเราทำให้ครูทุกอย่างครูมาแสดงใช่ไหมพวกเราทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่เบื้องหลังแต่งตัวให้ช่วยครูช่วยดูแลทำอะไรอะไรทุกอย่างทำให้ทุกอย่างเลยจัดงานอะไรให้ด้วยให้ครูแสดงก็มีความสุขมากเป็นต้นแบบที่ดีมากเนี่ย สนุกตอนนี้ก็นายโย่งก็จะเชิญท่านก็ยากแล้วหนึ่งคือคิวไม่มีเลยสองคืองบเราจะไม่พอ <laughs> ค่ะตอนนั้นนี่แบบโอ้โหแบบ ดีใจจริงๆเหมือนกับพระนะบางทีมันมีโอกาสอ่ะคนเรามันเป็นช่วงๆอันนี้เป็นผีเสื้อสมุทรอ๋อ เธอก็เป็นนี่ผีเสื้อเนี่ยเอ๊ะเล่นหลายตอนนะตอนหลังเอาไปเล่นที่เทศกาลละครกรุงเทพ ไอ้รุ่นจิ๋วเล่นค่ะไอ้เจ้านี่ก็เป็นอะไรคะ เป็นยักษ์ไม่แปลงเหรออ๋อยักษ์ไม่แปลงยักษ์แรกใช่ไหม นะ
แรงเล่นไม่ได้
ยักษ์แปลง อันนี้ตอนที่แม่เขาร้องนะดูอันนี้แม่ขวัญจิตเนี่ยเรื่องเนี้ย แม่แต่งเพลงเองด้วยแต่ว่าเอามาจากวรรณคดีคือแม่ก็จะเปลี่ยนเนื้อน้อยที่สุดนะคะเพื่อที่จะคงความงามของต้นฉบับของท่านสุนทรภู่ไว้มากที่สุดแล้วก็เล่นเองด้วยร้องเองด้วยแล้วท่อนที่แม่ร้องเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันเป็นความในใจอ่ะก็เลือกเอาตอนที่ตัวเองอยากร้องในความเป็นแม่คนน่ะร้องแบบโอ้โหซึ้งมากเลยนะตอนเนี้ย พี่บัวก็ร้องไม่ได้ร้องแล้วไม่คือมันยังไม่เป็นแม่ยังไม่รู้สึกอย่างนั้นนะ เอาเปิดเนี่ยดูรูป อันนี้เขาเป็นวิศวกรใช่ไหม วิศวกรอยู่ทางชลบุรีทางโน้นน่ะ นางเงือกนี่คุณปานเกตเป็น นางเอกของละครร้องค่ะ จะเล่นตุ๊กตายอดรักใช่ใช่ ก็ผสมผสานกันเนี่ยค่ะหลายๆคน ทีนี้เพลงพื้นบ้านเนี่ยมีอีกหลายแง่มุมที่น่าพูดถึงแต่ละหัวข้อเนี่ยก็พูดได้ยาวเป็นหลายเป็นวันๆเลย ก็เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะให้พูดให้หมดอ่ะ ยกตัวอย่างอ่ะเช่นอันนี้เช่นกดเลยลูกกด เพลงพื้นบ้านช่วยสานใยรักครอบครัวเพราะว่าในเพลงพื้นบ้านหนึ่งมีความรักอันหลากหลายมีศิลปะแห่งการบอกรักที่ผู้ชายไม่แค่ว่าฮัลโหลเจอกัน พบกันนะนะจ๊ะ ทางนี้ก็กดโอเค มันนิดเดียวมันสั้นมากเดี๋ยวนี้ผู้ชายสั้น สมัยก่อนอุ้ยเขาต้องโอโลปฏิโลมเรามากมายนะคะมีศิลปะที่ซาบซึ้งอ่ะเพศศึกษาอยู่ในคารมรักเยอะแยะเลยเนาะเขาสอนเรื่องเพศกันเนาะอ่ะสืบทอดภูมิปัญญาในการรักษาความรักเขาจะบอกด้วยว่าเป็นผู้หญิงที่ดีเนี่ยจะผูกมัดสามีเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง จิตใจต้องเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะมีสามีต้องเปิดตาให้กว้างมีแล้วต้องปิดตา ปิดหู เออเลยอ่ะ <laughs> พี่เลยไม่มีไง
ตัว
นี่ในเพศศึกษามีเรื่องอะไรบ้าง มันสะท้อนให้เห็นว่าชาวบ้านเนี่ยท่านฉลาดนะ เห็นเรื่องเข้าใจเรื่องเพศว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของสัตว์โลกนะ การที่คนเราจะมีอะไรตาอะไรเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา ชาวบ้านนึกว่าเขาไม่รู้เขารู้เยอะเลยดูจากเนื้อเพลงนะคะ สองนะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงความต้องการอะไรเนี่ยเขาจะบอกหมดน่ะพี่กระโดขึ้นมาพี่กระเด้งขึ้นอะไรเนี่ยเขาจะบอกเราเสร็จเลยอย่างพี่บัวเนี่ยศึกษาเรื่องเพศจากเพลงพื้นบ้าน สมัยก่อนมันก็ไม่มีหนังหนึ่งคลิปอะไรให้เราดูจกครึมครึมจกครึมครึมนะไม่มีเราก็จินตนาการ จำได้ว่าเคยฟังเพลงขอโทษนะคะคำว่าลึงอ่ะไปถามพ่อคืออะไรอ่ะตอนเด็กๆอ่ะพ่อโว้ยร้องน้ำตาไหลเลยอ่ะลูกเล็กมากไม่รู้เรื่องไง อวัยวะการเกิดของมนุษย์การสานสัมพันธ์การเลือกคู่ครองเขาบอกหมดเลยใช่ไหมคะน้องคิดมีคู่ตรองดูให้ดีน้องจะมีสามีอย่าให้ผิดคาดหมายคู่ชื่นเราชั่วพาตัวตกต่ำคบคนลงคำย่อมมีข้อระคายเห็นไหมบอกหมดเลยเราต้องกรองด้วยหนังเราต้องชั่งด้วยหินจะประมาทคิดหมิ่นพาตนเป็นไม้พลาดไปแล้วก็เหมือนกับแก้วใบร้าวกลับเป็นสาวหรือว่ามันก็สาย เห็นไหม ก็ต้องระวัง เนี่ย แก้วเห็นไหม แก้วบัวนี่ไม่เคยร้าวเลย อ๋อนี่ กด สอนทางอ้อมเกี่ยวกับเรื่องเพศให้เรียนรู้แบบไม่รู้ตัว สอนโดยมีศิลปินสอนหนุ่มสาวก็เรียนรู้พฤติกรรมทางเพศจากการละเล่นเพลงพื้นบ้านเหมือนกันเนื้อหาก็สร้างขึ้นอย่างแยบคายไม่ขัดต่อศีลธรรมด้วยนะเพราะว่าเป็นการละเล่นใช่ไหมคะเขาถือกันไหมไม่ถือ สร้างความสนุกสนานด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นสื่อที่สอนใจนอกระบบที่ดีนะอย่างเช่นเนี่ยตัวอย่างค่ะ รักน้องกลางหนก็รักคนกลางทางถามว่าเอาเยี่ยงอย่าง
ตาแม่
จากไหนคำหนึ่งก็เอาละคำสองก็เล่นก็ถามว่าแกเอาเทน
ตาแม่
จากไหนคำหนึ่งก็รักคำสองก็รักคำหนึ่งก็รักสองคำก็รักนี่แกจะพูดมากเกินไป
เอชาเอชา ชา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 น้อยแม่
วิสัยคบคนละต้องดูหน้ากับวิสัยซื้อผ้า
ตาแม่
ดูได้ถ้าแม้ว่าดีแม่จะเอาเคียงถ้าไม่ดีแม่เจ้าเอียงอาทิ้งไปว่าดอกไม่ดีสีไม่งามว่าดอกไม่ดีสีไม่งามแม่จะซื้อมันไปทำ อะไรจะปรึกษาใจแล้วก็ดูทีก็จะปรึกษาใจแล้วก็ดูทีถามว่าจะมีผัวไหม นี่ เห็นไหมเห็นอะไรในนี้มั่ง เอาบอกมาเห็นอะไรบ้างความฉลาดเรื่องอะไรบ้างภาษาชั้นเชิงการพินิจพิเคราะห์ใช่ไหมคะการเปรียบเทียบขณะเดียวกันก็ความมี อะไรในตัวเองที่สุดเลยมั่นใจในตัวเองความมีศักดิ์ศรีของผู้หญิงไทยโบราณ ก็ฉันจะปรึกษาใจดูก่อนอ่ะอยากไหมอ่ะไม่อยากก็ไม่เอาอ่ะ หรือหมายความว่าถ้าอยากเอาไง อิสระไหมเนี่ยอ๋อ ก็ไหนว่าผู้หญิงเจียมเจี้ยไม่รู้เรื่องไงล่ะไม่จริงอ่ะ สร้างความสัมพันธ์ชายหญิงเช่นก็บอกก็เดี๋ยวนะบอกว่าเขาว่าในตำราเขาเก่ามันเป็นเรื่องเป็นราวจำไว้ว่าเจอสาวก็ต้องเล่าต้องโลมาจะว่าหักโหมรู้ไหมพูดจาหักโหมรู้ไหมจะมากินข้าวต้มแล้วกระโจมกลางกินข้าวต้มแล้วกระโจมกลางปากคอแกจะพังรู้ไว้ โหสอนลึกไหมเคยกินข้าวต้มไหม แล้วหนูจ้วงลงไปแล้วใส่มาเป็นไง เพดานสวยจังนะใช่ไหมใช่ไหม เนี่ยสอนนะแล้วทีนี้ทุกครั้งที่เรากินข้าวต้มเราจะคิดถึงคำสอนใช่ไหมล่ะ ทำไมหลับแล้วกันเล่าที่รัก หรือว่าร้องมากแล้วก็เกินไป เมื่อคืนทำอะไรทำไมมันหลับเล่าพูดกันเถอะเจ้าไม่ต้องอาย เมื่อคืนหนูนอนแล้วก็ดึกดื่นนอนกันเที่ยงคืนแล้วก็ได้ไหม เกินเที่ยงคืนหรือคะจ๊ะ ตี 5สินะ หรือไง อ๋อว่าแค่ตี 3หรือว่าลูกสาวบอกว่าตี 3หรือลูกสาวก็ไม่ว่าอะไรเจ้าหรอกดวงใจ นี่ดูอีกอันนึงแกมา วิสัยจอดเรือมันต้องถึงตะลิ่งมาถ้ารักผู้หญิงอิงผู้ใหญ่นี่แกมาจอดบังกันไว้วางแง่ แกมาจอดบังกันไว้วางแน่จะรู้หรือว่าแกรักใครโห เจ็บไหมแง่ไหนก็ได้นะแง่ขาเราก็ได้หรือแง่ระหว่างผู้หญิงก็ได้อะ เออ จออยู่นั่นแหละไม่จอดสักที นี่นะมูว่าผู้ชายลึกซึ้งเสื้อแดงจำไว้ จดไว้หรือยัง เมื่อกี้สอนอะไรบ้างลูก ว่าแล้วผู้ชายอ่ะ เนี่ยคิดอะไรอยู่คนอื่นฮาฮานี่แบบ ตลอดเลยอ่ะหนูระวังนะลูกอันตรายนะคะลูกระวังให้ดีมันเริ่มละ แต่นี่เพลงทรงเครื่องของแม่เขาเมื่อกี้ให้ดูวิธีได้ใช่ไหม ศิลปะการครองรักครองเรือนอันนี้แม่ขวัญใจน้องแม่ขวัญจิตเนาะโอ้ยน่ารักมากตอนนั้นแม่ไม่สบายอ่ะแต่พอเราไปเล่นเพลงเนาะหายป่วยเลย มาได้เลยอ่ะลูกนี่คืออัศจรรย์ของเพลงอ่ะเหมือนสิ่งที่เรารักใช่ไหมถึงจะป่วยไข้ไงเราก็มีพลังที่จะทำอะไรบางอย่างได้ใจอ่ะมันเป็นนาย ใช่ไหมดูนะเอ้ย แม่จะสั่งแม่ก็จะสอนละลูกเอ้ยโอนอ่อน เอาใจ ผัวเขาเรียกเองก็ต้องขาด บอกว่าผัวเนาะเขาวาง ต้องไปแม้ว่าผิดไปบ้างพลั้งกันไปดีลูกเอ้ยอย่าตี ด้วยไม้อย่าตีกันไปแล้วก็ด้วยลวดอีหนูเอ้ยอย่าไปหวดนะด้วยไว้ผัวหมักผัวหนักนิดเบียร์เมาหน่อยละค่อยๆเถอะเจ้าอย่าโมโหสามหาวเสียหายเวลาผัวตีอย่าวิ่งหนีลงทุ่งถ้าเป็นของแม่ของพ่อนะเวลาผัวจะตีอย่าวิ่งหนีลงทุ่งให้วิ่งหนีเข้ามุ้งผัวจะทิ้งไหม <laughs> เอาจริงๆนะหนูใช้ได้นะถ้าหนู
ไม่มีครับ
ทุกครั้งที่ทะเลาะขึ้นเตียงเลย <laughs>